เกม เกมแล้วแหละ เกม เกมแล้วแหละ นั่น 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 เกม เกมแล้วแหละ นั่น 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 <coughs> ข่าวดี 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 มีข่าวดีมาฝากก่อนนอน เรื่องนี้ต้องขยาย เรื่องนี้ต้องขยาย เรื่องนี้เราต้องขยายไม่ได้ เราจะไปรู้คนเดียวได้ยังไง <laughs> นาทีรู้โลกรู้ <laughs> ใครยังไม่นอน นาทีรู้โลกรู้ เรื่องนี้ต้องขยาย เรื่องนี้ต้องประกาศ เรื่องนี้เราต้องประกาศให้โลกรู้ เพราะมันเป็นข่าวใหญ่ สายข่าวภาคสนามมารายงานมาแล้ว โอ้โห ว่าจะทำคลิปพรุ่งนี้ ไม่ทำแล้ว ไลฟ์วันนี้เลย ไลฟ์ตอนนี้เลย มาดึกหน่อยอร่อยแน่ <laughs> หัวจะปวด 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 ผมหล่อไหมฮะ ผมเท่ไหมฮะ ผมหล่อไหมฮะ ผมเท่ไหมฮะ ผมหล่อไหมฮะ ผมเท่ไหมฮะ ผมหล่อนะฮะ <laughs> พี่อย่าห้าว พี่อย่าห้าวนะครับ คนห้าวมักจะกินข้าวผ่านธูป ก็ไม่เคยฟัง ไม่เคยนั่นกัน เป็นไงล่ะ ก็พูดแล้วเตือนแล้วก็ไม่เคยฟัง สุดท้ายเป็นยังไงอะ เกม บ่นอะไรแม่อ้วน บ่นอ้วนที่โอเป สวัสดีครับแม่แอน สวัสดีครับ นะครับ เจอหน้ากันทีไปแล้ว ทักทายกันแบบนี้ เดี๋ยวนี้เป็นเปลี่ยนแล้ว ไม่เคยฟังกัน สุดท้ายต้องกินข้าวผ่านธูปจนได้ ไม่รู้ว่ารถเกิดอุบัติเหตุลงข้างทางไปหรือเปล่า หายเงียบไปเลย นั้นๆ สวัสดีครับ วันนี้เหนื่อยมากเลย นอนแม่ เหนื่อยครับ พักผ่อนแม่ครับ ขยันก็รวยดิ เงินจะไปไว้ไหนหมดล่ะ ขายของดีก็รวยดิแม่ ไอ้เกิบ ใครเจอไอ้เกิบ ประกาศเข้าบ้านด่วน ไม่รู้ว่ารถชนตายหรือเปล่า ที่ไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ สิบล้อประสานงาตุยหรือเปล่า หายไปแล้ว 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 <laughs> พี่ประภาวรินทร์สวัสดีนะ เออ เดี๋ยวจะเข้าสู่นิทานกันเลยดีฟ่า เรื่องนี้ผมจะรู้คนเดียวไม่ได้ ผมรู้คนเดียวแล้วผมอกแตกตายนะ โหย ซวยซ้ำกรรมซ้อนเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุรถขายเอาสังคมไม่ได้เอารวย พี่วีโวสมัย สวัสดีครับ ตอกบัตรให้ผมด้วย ใครเข้ามาตอกบัตรให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุรถประสานงาตุยหรือเปล่า ประกาศตามหาไอ้เกิบ ใครเจอไอ้เกิบ ประกาศด้วยครับ ช่วงนี้คณะทัวร์มุ่งหน้าไปที่ดงมะฟืนเป็นที่เรียบร้อย บอกแล้วอย่าห้าว ถ้าห้าวก็กินข้าวผ่านธูป พร้อมยังพร้อมที่จะฟังนิทานยังถ้าพร้อมแล้วขอหัวใจมา3ดวงรัวๆกดไลค์มารัวๆใครกดพิธนาภาสวัสดีครับ เรามาเข้าสู่นิทานกันดีกว่าพี่เพิ่มพูนสวัสดี นะครับตอนนี้แอดมินก็มีแม่แอนคนดีมาผมต้องขึ้นไลฟ์สดเลย FC ครับ สายข่าวนะครับนะหลังบ้านมาหาผมลุ่มล่ำลุ่มล่ำผู้ใหญ่ใจดีลุ่มล่ำลุ่มล่ำ ผมก็เลยต้องขึ้นไลฟ์สดด่วนเลย นะครับ พี่ลานลานาสวัสดีครับพี่ลานาสวัสดีครับ ผมต้องขึ้นไลฟ์สดด่วนเลยเพราะว่าไม่ได้เลยต้องประกาศตรงนี้เลยว่า นะครับ ท่านใดนะครับนะ จะร่วมค่าทนายให้กับแม่นางเอก ติดต่อไปหาแม่นางเอกเลยครับไม่ต้องมาติดต่อผ่านผม นะครับประกาศตรงนี้ให้รับทราบโดยพร้อมเพรียงกัน นะครับกับผมไม่ขอรับปัจจัยใดๆทั้งสิ้น มีแม่ๆ2คนติดต่อมาหาผมแม่จะมาติดต่อหาผมไม่ผมทัวร์ลงทำไมอีก แม่ก็ติดต่อไปหาแม่นางเอกเขาเลยจะช่วยค่าทนายผมไม่รับเงิน ประกาศช่องนี้ไม่รับเงินใครทั้งนั้น นอกจากเงินค้าขายอย่างเดียวไม่เอาเงินคนอื่นไม่เอาประกาศด้วยนะครับไม่ต้องโทรมาไลน์มาขอเลขบัญชีผมไปตรงไปหาแม่นางเอก ตรงไปหาแอดมินนู้น นะครับประกาศให้รับทราบโดยพร้อมเพรียงกัน ว่าค่าหมูนะครับไม่ขอรับเงินพี่ลาวันสวัสดีครับไม่ขอรับเงินที่แม่ๆจะช่วยค่าทนงค่าทนายผมเข้าใจว่าแม่เกลียดมันผมเข้าใจหลายคนว่าเกลียดไอ้โล้นผมเข้าใจ นะครับเก็บอาการกันสักนิดนึง ติดต่อโดยตรงไปหานู่นเลยครับแม่นางเอกเลยไม่ต้องติดต่อมาหาผมนะเรื่องเงินเงินทองทองผมไม่เอา ไม่อยากจะให้ใครมาว่าผมอมเงินผมไม่ชอบอมเงินใคร ผมชอบอมอย่างเดียวนะครับนะ <laughs> นะ ผมประกาศตรงนี้ก่อนผมเข้าใจ แม่จำลองสวัสดีครับผมเข้าใจว่าทุกคนนะเกลียดมันจะโอนตังไปร่วมค่าทนายผมเข้าใจ ผมประกาศตรงนี้ว่าไม่ต้องทักมาหาผมไม่ต้องโอนเข้าบัญชีผมนะครับ ติดต่อไปหาป้าเลยติดต่อไปหาป้าแกเลย หรือติดต่อไปหาแอดมินเลยไม่ต้องทักมาหลังบ้านผมแน่บางคนก็อาจจะมาล่อซื้อไม่เอา <laughs> ไม่เอาครับผมไม่ชอบเรื่องเงินทอง ไปช่วยซื้อสินค้าป้าเดี๋ยวเป็นประเด็นใช่ครับใช่ถูกต้องพี่ใบยา <laughs> พี่ใบยาช่วยหน่อย โอ้โห จะมาโอนตังค์ให้ผมให้ผมเอาไปให้ป้าให้ป้าเขาด่าผมเลย <laughs> นะ โอ้คิดได้ไงแม่สองคนเดี๋ยวผมจะประกาศชื่อเลยก่อนไม่รู้ว่า นะครับเดี๋ยวผมจะประกาศชื่อเลย ผมเข้าใจว่าแม่เกลียดมัน ผมเข้าใจ เพราะฉะนั้นผมประกาศให้ทุกคนทราบเนาะ ว่ากับผมนะครับ ไม่รับเงินผ่านผมไม่เอา ใครอยากจะโอน หรือว่าจะช่วยป้าซื้อสินค้าไปเลยครับนะ ครีมเซรั่มนะครับนะ ครีมเซรั่มกันดงกันแดด หรือว่าสบงสบู่ หรือว่า <coughs> อาหารเสริม หรือว่าปลามงปลาหมึกนะครับนะ ปลาลิกงปลาริกิวไปซื้อป้าเลย ไม่ต้องมาผ่านผมนะครับ ผมประกาศตรงนี้เลย ผมไม่รับเงิน ผมไม่รับเงินผ่าน เพราะว่าผมไม่อยากจะมีประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองกับใคร ไม่ต้องมาผ่านผมนะครับนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่นิทานเลยด้วยการประกาศแล้วเนาะ ประกาศให้ทุกคนทราบโดยพร้อมเพรียงกันแล้วก็อยากให้แม่ๆทุกคนเข้าใจตามนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ข่าวดีกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แม่ๆเข้ามาฝากกดไลค์ผมด้วย 200 กว่าคน กดไลค์ให้กับไอ้ขาหมูด้วยครับนะ พี่สมพร พุ่มไพ พุ่มไม้ หวัดดีครับ ใครอยากจะช่วยนะครับ ป้าก็ไปช่วยซื้อสินค้านะครับนะ แล้วก็ผมประกาศเลยว่าผมไม่ขอรับเงินอะไรผ่านตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นอีก ไม่เอานะครับ อยากจะช่วยไปช่วยซื้อสินค้าเขา หรือไปโอนให้เขาโดยตรง พี่วันเพ็ญ พุ่มพันธ์เขียว หวัดดีครับ เข้าใจตามนี้เนาะ ผมก็ให้แม่ๆทุกคนเข้าใจตรงนี้ เพราะว่าไม่อยากจะไปก้าวก่ายนะครับ ช่วงนี้คนดังทั้งหลายโดนคดีเงินทำบุญบริจาค ใช่ครับ พี่ปายาเป็นบทเรียนครับ จรีสวัสดีครับ จรีมาแป๊บนึง แม่ช่วยซื้อน้ำปลาร้าไปแล้ว 50 ขวด ใช่ครับ ผมก็ซื้อไปแล้ว 50 ขวดนะครับนะ เอาอย่างนี้ดีฟ่าเนาะ เพื่อความสบายใจของผมด้วย ไม่ต้องทักมาผ่านผมนะครับ โอนให้ป้าโดยตรงเลย ซึ่งผมเข้าใจ เนี่ย ผมเข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนนะเกลียดมัน ผมก็เกลียดมันเหมือนแม่ๆแหละ ผมก็เกลียดมันเหมือนแม่ๆ อ่ะ FC ครับ ผมมีข่าวดีนะครับ มีข่าวดีมาบอก อ่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ผมคงจะนอนไม่หลับแน่ ถ้าผมไม่ได้พูด นาทีรู้โลกรู้ ฉายาค่อยบอกจะแล้ว นาทีรู้โลกรู้ <coughs> อ่ะ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อัจฉริยะนิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ใครเข้ามาฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็ใครเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทาน กดเลข 3 มาครับ ก่อนที่จะนอนกัน กดเลข 3